น้องฟ้าสงกรานต์นี้ไปเล่นน้ำไหนกันดีอะไปข้าวสารไหมหรือว่าไปสีลมไหม
โอ้ยเล่นน้ำอะไรล่ะพี่แอมเนี่ยน้องว่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดอยู
โอ้ยจ่ริงเหรอเสียดายอะ
เนี่ยกำลังจะจองตั๋วรถทัวร์อยู่พอดีเลยนี่นี่นี่
ไหนดูซิ น้องฟ้าดูดีๆนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอะหลอกขายตั๋วปลอมเยอะแยะไปหมดเลยน้องต้องเช็คที่เชื่อถือได้นะ
โอ้ยจริงเหรอพี่แอมเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนแล้วว่า
ใช่ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ หลายๆ คนมักจะเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยรถโดยสารประจำทาง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถทัวร์หรือว่ารถตู้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหาถูกมิจฉาชีพหลอกขายตั๋วปลอมหรือตั๋วราคาแพงค่ะ โดยมิจฉาชีพนะคะจะทำเป็นหลอกถามว่าจะเดินทางไปที่ไหน และอ้างว่ารถโดยสารนั้นเต็มแล้ว และจะเสนอขายตั๋วเถื่อนให้ราคาที่สูงกว่าปกติค่ะ ซึ่งด้วยสถานการณ์ที่เร่งรีบและต้องการเดินทางนะคะ อาจทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อ และยินยอมซื้อตั๋วในราคาที่แพงกว่าปกติค่ะ ข้อแนะนำไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ 1. วางแผนการเดินทางล่วงหน้า 2. เลือกใช้รถโดยสารถูกกฎหมาย มีมาตรฐาน และได้รับความคุ้มครองเมื่อเกิดอุบัติเหตุ 3. จองตั๋วผ่านเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ หรือที่ช่องจำหน่ายตั๋วณสถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วประเทศ ทางนี้นะคะ หากท่านใดพบปัญหาในการเดินทางให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ทันที หรือโทรสายด่วน 1490 เรียกบขสตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือแจ้งกรมการขนส่งทางบกที่สายด่วน 1584 ค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าปีใหม่ไทยเที่ยวสงกรานต์ปลอดภัย ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ 1111 กด 77